รัฐธรรมนูญหมายถึงกฎหมายว่าด้วยระเบียบการปกครองประเทศ วันรัฐธรรมนูญวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรสยาม ฉบับถาวร เพื่อเป็นหลักในการปกครองของประเทศ ให้แก่ประชาชนชาวไทยการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ การปกครองของชาติไทย เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด แห่งราชวงศ์จักรี ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานรัฐธรรมนูญ เพื่อเป็นหลักในการปกครองของประเทศ ให้แก่ประชาชนชาวไทย สอง หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ผลอันนี้ได้กระทบมาถึงไทยด้วย พระองค์ได้แก้ไขเศรษฐกิจโดยปลดข้าราชการออก ยังความไม่พอใจในหมู่ราชการ สาม อิทธิพลจากตะวันตกเกี่ยวกับอุดมการณ์ทางการเมือง ทำให้กลุ่มคนหนุ่มต้องเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน สี่ รัฐบาลได้ออกกฎหมายเก็บภาษี อาทิ ภาษีโรงเรือน ภาษีที่ดิน จากราษฎร จากสาเหตุดังกล่าวข้างต้น ทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ราชการทหาร และราษฎรทั่วไป จึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยการปฏิวัติ มีคณะผู้รักษาการพระนครฝ่ายทหาร ซึ่งประกอบด้วยพันเอกพระยาพหลพยุหเสนา พันเอกพระยาทรงสุรเดช และพันเอกพระฤทธิ์อัคเนย์ เป็นผู้บริหารประเทศวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว เรียกว่าพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว สาระสำคัญของธรรมนูญการปกครองฉบับนี้ได้แก่ การที่กำหนดว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ หรืออำนาจอธิปไตยเป็นของราษฎรทั้งหลาย การใช้อำนาจสูงสุดก็ให้มีบุคคล คณะบุคคล เป็นผู้ใช้อำนาจแทนราษฎรดังนี้คือ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง สภาผู้แทนราษฎรสาม คณะกรรมการราษฎร สี่ ศาล ลักษณะการปกครอง แม้จะเปลี่ยนระบอบการปกครองมาเป็นประชาธิปไตย แต่ก็ถือว่าพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ เป็นสถาบันที่ถาวร และมีการสืบราชสมบัติต่อไปในพระราชวงศ์ การปฏิบัติราชการต่างๆ จะต้องมีกรรมการราษฎรผู้หนึ่ง เป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ โดยได้รับความยินยอมจากคณะกรรมการราษฎร จึงจะใช้ได้สถาบันที่เกิดใหม่คือ สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีอำนาจทางนิติบัญญัติ ออกกฎหมายต่างๆ ซึ่งเมื่อพระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้แล้ว จึงจะมีผลบังคับได้ เหตุนี้ในระยะแรกของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สภาผู้แทนจึงเป็นสถาบันที่มีอำนาจสูงสุดในทางการเมือง ส่วนการใช้อำนาจตุลาการยังคงให้ศาลยุติธรรมที่มีอยู่แล้ว พิจารณาพิพากษาคดีให้เป็นไปตามกฎหมายได้ตามเดิมกระทั่งถึงวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรสยามฉบับถาวรซึ่งมีหลักการต่างกับฉบับแรกในวาระสำคัญหลายประการอาทิได้เปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นการปกครองแบบรัฐสภาทั้งนี้เนื่องจากรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้บัญญัติให้พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขไม่ต้องรับผิดชอบทางการเมืองเป็นผู้ใช้อำนาจทางคณะรัฐมนตรีซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งให้บริการราชการแผ่นดินต่อสภาผู้แทนรัฐสภาซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติมิได้ใช้เพียงแต่อำนาจนิติบัญญัติเท่านั้นแต่มีอำนาจที่จะควบคุมคณะรัฐมนตรีในการบริหารแผ่นดินด้วยแต่อย่างไรก็ตามคณะรัฐมนตรีรวมทั้งพระมหากษัตริย์ซึ่งประกอบกันเป็นรัฐบาลก็มีอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนได้หากเห็นว่าได้ดำเนินการไปในทางที่จะเป็นภัยหรือเสื่อมเสียผลประโยชน์สำคัญของรัฐซึ่งมีผลเท่ากับถอดถอนสมาชิกสภาที่ได้รับเลือกตั้งมาเพื่อให้ราษฎรเลือกตั้งใหม่ในส่วนเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นั้นได้บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาจนถึงปัจจุบันรัฐธรรมนูญไทยมีทั้งสิ้น ยี่สิบ ฉบับแต่ถ้านับเฉพาะฉบับที่สำคัญจะมีเพียง สิบสาม ฉบับดังนี้ หนึ่ง ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ประกาศใช้บังคับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ ห้า เดือน สิบสาม วัน สอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประกาศใช้บังคับเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ สิบสาม ปี ห้า เดือน สาม รัฐธรรมนูญฉบับราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ รวมอายุการประกาศและการบังคับใช้ หนึ่ง ปี ห้า เดือน ยี่สิบแปด วัน สี่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ รวมอายุการประกาศใช้ หนึ่ง ปี สี่ เดือน สิบสี่ วัน ห้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ สอง ปี แปด เดือน หก วัน หก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประกาศและบังคับใช้วันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า รวมอายุและประกาศบังคับใช้ หก ปี เจ็ด เดือน สิบสอง วัน เจ็ด ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ เก้า ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วัน แปด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ สาม ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วัน เก้า ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ หนึ่ง ปี เก้า เดือน ยี่สิบสอง วัน สิบ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ สอง ปี สิบเอ็ด รัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ หนึ่ง ปี สิบสอง ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ หนึ่ง ปี สิบสาม วัน สิบสาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สิบสี่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สิบห้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สิบหก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิบเจ็ด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ฉบับชั่วคราว สิบแปด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐธรรมนูญฉบับลงประชามติ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ เป็นเครื่องกำหนดระเบียบแบบแผนของสังคม เพื่อเป็นการระลึกถึงรัฐธรรมนูญฉบับแรก อันเป็นฉบับถาวร และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานให้กับปวงชนชาวไทย ทางราชการจึงกำหนดวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี เป็นวันรัฐธรรมนูญ